สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพอหากินคือเกายายหนิงพาชิมพากินพี่น้องค่ะ อันนี้
โคเรีย
ลวกบักเขือ ปลาอีโกปลาแห้งพี่น้องตำแตงค่ะ อันนี้มันยังพอ
ผัดหยังบ่ได้เอิ้น
ราดหน้าบ่
บ่แม่น
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วเออ
มาเด้อค่ะพี่น้อง ปลานักเลง ปลาแห้งบ้านเนาะ
อือฮึ กินเส้นกับข้าวแล้วล่ะ
ยังก็กินได้เบิด เราจะมัก กินขนมเส้นกินก๋วยเตี๋ยว เฒ่าแล้วก็ยังกินอยู่ ถ้าเป็นเด็กน้อยก็แซ่บๆเลย ตำแตงมันยำง่ายพี่น้องค่ะ
แซ่บปากเนาะ
ปากเป็น
โอเค กินต้มมาม่าแล้ว ฮ้อนกระดอกกระเดี่ยวันนี้มั้ย
ร้อนสดเตี่ย ลวกลิ้นเจ้าของ
จนปากจุกหมดมา ไปด่านลอกเป็นแผ่นพุ่นเนาะ
ขัดเกลาสนิม ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณของฝากพี่น้องเลย มะเขือ ลูกค้า ปลูกหลังบ้านเนาะ สามต้นมาค่ะ ดูครับ เดี๋ยวอีกซ้ำกัน ตำบักถั่วบักแตง ปรุงเขาเราลวกใส่หม้อหนึ่ง ปลาแห้งก็ ทางไฟอ่อนๆ ใส่เตาถ่านเนาะพี่น้อง กินได้แซ่บคือกันกับข้าว อ่ะ ช้อนตานี่คือตักถือแต่บักนาวค่ะพ่อ ใส่พริกบ่หลายเม็ดดอกพี่น้อง ฝนจะตกอยู่
ตกแถวเนี่ย
ผ่าห่างคนเด้อ ไปแล้ว ซักผ้าปูที่นอนผ้าห่ม ว่าจะนึ่งข้าวเหนียว บางคนมากินเนี่ย เหนียว กับข้าวเจ้าก็แซ่บคือกันพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องขอบคุณที่ ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่อุดหนุนสนับสนุน สบู่ครีมแหนมพี่น้องค่ะ เบอร์ใต้คลิป คือเกาเดอร์ค่ะ สั่งได้ สามตัวห้าสิบ ใหญ่เติบอยู่ด้วยนะเนาะ มาเป็นกลมคน ต้มไปเปื่อย น้ำปลาร้าจากมา ย่างแบบนี้ตำแห้งๆ ใส่บักม่วง แต่ผู้มัก <coughs> ปรุงไปเนาะ
เนาะ
ชิมมันก่อน เส้นนิ่มแซ่บเยอะ นานๆกิน
โอ้ แซ่บเลยล่ะ
ทรมานละ ปวดเข่า น้ำร้อนลวกปาก ฟันคุย
ฟันหนังฟันกล้วย
ฟันไฟฟันโยก กินข้าวจะไม่แซ่บ ผู้ลำคนนอนให้ ปวดเข่าบ่ธรรมดา
ฮ่า
แซ่บค่ะพี่น้อง อาหารกับแบบนี้หรอก บ้านๆง่ายๆ แต่กินแล้วก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณด้วยค่ะที่ติดตามพี่น้องค่ะเบอร์โทรใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ